เวปโยเตนะสัมปโยตังอาสังฆิตังสังฆโห สังฆิเตนะสังฆิตัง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  เวปโยเตนะสัมปโยตังอาสัง ตุมังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปะระโสยะถามานิโชติระโส ยะถา วา ภา สา มะนังวา คันธา มะนังวา รสา มา ปินัง ชังคาโภเต กตมโนสรังไนโร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปนะไปดู
ลุกขึ้นยืนแล้วก็
แล้วเรียกชื่อคุณพ่อประพัฒน์ กอสนาน
อันนี้ก็ได้
รับเงินรับทองจากลูกหลานไปด้วย ขอพร ขอพรอะไรก็ได้
อะไรเอานี่
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ครับพร้อมแล้วก็เชิญได้ครับ ครับหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็ มา
ตัวตัวเวชาจรณสัมปันโนสุขตัวโรกวิตัวนุตโรบริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
เป็นองค์พิจารณาผ้าบายสีพระไทยกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโม
กราบอาราธนาพระสำราญจากวัดตรีจินดาวัฒนารามเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลผืนที่สองกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ผ้าไตรบังสุกุลผืนที่สามกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลผืนที่สี่กราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ คณะเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณนักสวนสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือทอดผ้าไตรบังสุกุลผืนที่ห้าเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบอาราธนาพระมหาประเสริฐปัญญาวโรเจ้าวาดวัดธรรมประทีป ประเทศสกอตแลนด์เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลผืนที่ห้ากราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ คณะเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพันตำรวจโทศักรินทร์สายบัว รองสารวัตรสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือ
ของคุณพ่อประพัฒน์ คุณพ่อประพัฒน์ กอสนานเป็นบุตรชายคนที่สองของคุณพ่อสุนทร กอสนานและคุณแม่ละเอียด กอสนาน คุณพ่อประพัฒน์ กอสนานเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ณ คลองบ้านค่าย ตำบลบางกุ้ง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรสงคราม คุณพ่อมีพี่น้องทั้งหมดห้าท่านคือ หนึ่ง คุณสุพจน์ กอสนาน สอง คุณประพัฒน์ กอสนานผู้วายชน สาม คุณอุไรวัน พุ่มมูลถึงแก่กรรม สี่ คุณ Pakorn Ontour ห้า คุณตรีรัตน์ กอสนานถึงแก่กรรม คุณพ่อสำเร็จการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดจีนอันดาวัฒนาราม จบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบางพลีอุทิศหนึ่ง คุณพ่อประพัฒน์ กอสนาน สมรสสมรสกับคุณแม่ปริศนา กอสนานถึงแก่กรรม มีบุตรและธิดาจำนวนสองท่านคือ หนึ่ง นางสาวปวีณา กอสนาน ทำธุรกิจส่วนตัว พำนักอาศัยที่ประเทศอังกฤษ สอง ร้อยตำรวจเอกชัยพร กอสนาน ข้าราชการสังกัดกลุ่มงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ คุณพ่อประพัฒน์ กอสนานท่านเป็นคนโอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีความเมตตาห่วงใยคนรอบข้างเสมอ จนเป็นที่รักและเคารพนับถือของลูกหลานและญาติพี่น้อง คุณพ่อเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ให้การอุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาอยู่เนืองนิจ ท่านปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำของครอบครัวอย่างดียิ่ง ให้ความรักห่วงใยบุตรธิดาและหลานๆอีกทั้งยังส่งเสริมให้บุตรธิดาและหลานๆได้รับการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทำให้ประสบผลสำเร็จในอาชีพและหน้าที่การงานเป็นอย่างดี คุณพ่อคุณพ่อประพัฒน์ กอสนานชอบทำงานที่บริษัทตำบลโป๊ะซาเล้ง จาก นั้นได้เข้ามาทำงานที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนจนกระทั่งเกษียณอายุ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คุณพ่อได้ล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดสมองตีบ และได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จนอาการดีขึ้น และกลับมาพักฟื้นที่บ้านย่านสมุทรปราการ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลางเดือนกรกฎาคม คุณพ่อได้ล้มป่วยอีกครั้งด้วยโรคปอดอักเสบ และได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาอีกครั้ง จนอาการดีขึ้นและกลับมาพักฟื้นที่บ้านครับ จากการสอบถามคุณหมอที่ทำการรักษาคุณพ่อ คุณหมอบอกว่าคุณพ่อมีโรคหัวใจโต และมีอาการแขนขาอ่อนแรงทำให้เดินได้ และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ แปดโมงเช้า หลังจากที่คุณพ่อทานกาแฟช่วงเช้าเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ไปนอนพักผ่อน เมื่อถึงเวลาทานอาหารเช้า คุณป้าได้เดินไปปลุก ซึ่งไม่มีเสียงตอบรับ เลยไปตามบุตรชายของคุณพ่อครับ เพื่อมาปลุกอีกครั้ง ปรากฏว่าอาการก็แย่ลง ระหว่างที่รอรถฉุกเฉินจากโรงพยาบาล คุณพ่อก็จากไปด้วยอาการอันสงบ รวมสิริอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี หนึ่งเดือน ยี่สิบเจ็ด วัน ขออัญเชิญดวงวิญญาณขึ้นฐานฟ้า ขออัญเชิญเทวดา รับวิญญาณของท่านไว้เบื้องบน บุญกุศลที่ท่านได้สร้างไว้ เชิญได้บนปรามาสปราสาทสวรรค์ เกษมสันต์สิ้นทุกข์สุขสดใส เสวยสุขอิ่มเอมเปรมฤทัย ดวงสุดท้ายสู่สถานนิพพานเถิด
นาทีครับ เรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ ท่านพันตำรวจเอกนิรันดร์ปิตกาศเป็นประธานในการประชุมเพลิงศพ คุณพ่อ ประพัฒน์กอสนานด้วยครับ กราบอาราธนาพระประหลัดปรีชาอัครปัญโยท่านเจ้าวาดวัดตรีจินดาวัฒนารามพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลผืนสุดท้ายกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ และกราบอาราธนาท่านพระครูท่านพระประหลัดปรีชาอัครปัญโย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการวางดอกไม้จันทร์ประชุมเพลิง กราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ครับเรียนเชิญทางนี้นะครับเรียนเชิญทางด้านซ้ายมือนะครับเข้าทางด้านซ้าย นะให้พระคุณเจ้าได้ทางนี้นะครับ เข้าทางด้านซ้ายนี่นะครับ
สมเยกามวัตรังกุศลังเอตังอุปานันโหติโสภนาสตาคตังญาณสัมปยุตังโลปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาปัตตารัมมนังวาสทารัมมนังวาโพธาปารัมมนังวาธรรมารัมมนังวายังยังวาปนาลาปตาติสมเยปาโสโหติอวิเตโกโหติเยวาปาตาติสมเยอันเยปิอาติปฏิจจสมุปปาทังอโรปิโตธรรมาอิเมธรรมากุศลาปัญจขันธาโลปาขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตตัสสะกะโมโลปาขันโตยังกินติโรปอติตานังคตปัจจุบันนังอาชาตังวาปหิตังวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาเอนังวาปณิตังวายังโทเรวาสันติเกวาสเกกาสังฆิตังโยทิตวาอภิสังกิตวาอายังโอจติโลปะขันโตสังฆโหอาสังฆโหสังฆอิเตนะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะสังฆอิตังสังฆอิเตนะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะสังฆอิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆอิตังสปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติตาตปัญญาติอินทรียปัญญาติปุ ลปัญญาติเตสาวกาโภคลานังโภคลปัญญาติสมยวิโมโตอัสมยวิโมโตโกปะธัมโมอโกปะธัมโมปริหารธัมโมอปริหารธัมโมเจตนาภาโภอนุรักขณาภาโภปุถุชโนโคระโภพโยปะระโตอภโยปะระโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอริยโตปฏิปันนโตปริติโตอะระหังอรหันตายะปฏิปันโนเหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสาสาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยเวปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยเวคตปัจจโยอเวคตปัจจโย
อ้าวไปแล้วเหรอ
ออกนี่เลยใช่ไหม
มาตั้งตรงนี้ก่อน
สวัสดี โอ้เอาละไปสู่ที่สู่ภพภูมิใหม่แล้วไปสู่ภพภูมิใหม่ นะ เอามาส่งดวงจิตวิญญาณวาระสุดท้าย นะ ทุกท่านก็ต้องไปเหมือนกันนะช้าหรือเร็วก็ขอพิจารณาตามเหตุปัจจัย
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข จิรังวัตยังกายโยปัตวิงอติเตปติสุโสอเปตวิญาโนนิอัตถังวปริงคลัง
ตั้งจิตตั้งใจนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา โยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโยจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุโนสุขัง ภาลัง
ของมุมนี้ห้ามต่อ
ใช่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 
แต่ผมไม่ได้ต่อนะ แต่ขอลดให้
อะไรเหรอ โอ้ต่อไม่ได้
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ และผู้ล่วงลับ
และผู้ล่วงลับ
เคยล่วงเกิน
เคยล่วงเกิน
สบประมาท
สบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และรับหลัง
และรับหลัง
ต่อนายประพัฒน์
ต่อนายประพัฒน์
กอสนาน
กอสนาน
ขอให้
ขอให้
นายประพัฒน์
นายประพัฒน์
กอสนาน
กอสนาน
จงยกโทษ
จงยกโทษ
และงดโทษ
และงดโทษ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้
เป็นต้นไปคงคา
คุณแม่พระคงคา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้นำเงินใส่พานนี้
ได้นำเงินใส่พานนี้
เพื่อขอซื้อที่
เพื่อขอซื้อที่
ซื้อทาง
ซื้อทาง
ซื้อท้องน้ำ
ซื้อท้องน้ำ
เพื่อเป็นที่อยู่
เพื่อเป็นที่อยู่
ที่อาศัย
ที่อาศัย
ขออุทิศไปให้
ขออุทิศไปให้
นายประพัฒน์
นายประพัฒน์
กอสนาน
กอสนาน
ขอให้
ขอให้
นายประพัฒน์
นายประพัฒน์
กอสนาน
กอสนาน
จงได้รับ
จงได้รับ
ในส่วนกุศล
ในส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ทำบุญ
ได้ทำบุญ
ซื้อที่
ซื้อที่
ซื้อทาง
ซื้อทาง
ซื้อท้องน้ำ
ซื้อท้องน้ำ
อุทิศไปให้
อุทิศไปให้
ในวันนี้
ในวันนี้
และขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อยู่อย่างมีความสุข
อยู่อย่างมีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
คิดทำการสิ่งใด
คิดทำการสิ่งใด
ให้เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญรุ่งเรือง
วิชาการ
วิชาการ
วัฒนาถาวร
วัฒนาถาวร
สืบไป
สืบไป
ณปัจจโย
ณปัจจโย
โหตุ
โหตุ
จับเข้าไป
ไม่ไม่ได้ใช้ตรงนี้ เคยลอย
ปล่อยทูกไป เราไปเพื่อนเขานะ
บูชาให้เราประชาชนไปเลย ซื้อที่ซื้อทางซื้อท้องน้ำ ขออนุญาต